ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึงนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดนะคะ ทุกคนเห็นรูปปกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวนะคะ รองพื้นที่มีขายใน 7-Eleven นั่นเองนะคะ ซึ่งปาล์มลงรูปไปในแฟนเพจแล้วบอกว่าสีมันเข้มมาก เข้มแบบเข้มมาก คือลงที่มือให้ดู คือเราอะก็เล็งๆตัวนี้มาเดินเข้าเดินออกเซเว่นหลายรอบ ที่ทำงานอะนะคะ แล้วก็ตัดสินใจซื้อเพราะด้วยหนึ่งเลยราคาสูงอะ5 กรัม 69 บาทก็คือ 70 บาทนั่นเองนะ ก็เลยคิดว่าจะซื้อดีหรือไม่สุดท้ายก็ทนความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้ของตัวเองไม่ไหวแล้ว ก็เลยซื้อ แล้วพอกลับมาที่บ้านมา test ที่หลังมือร้องไห้เลยค่ะ สีเข้มมากแต่ว่าสาวผิวแทนผิวสองสีน่าจะปลื้มนะคะ สิ่งที่ปามจะมารีวิวคืออันนี้เลยค่ะชิง อันนี้คือ BSC Smoothing Match Foundation นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าปาดปิดเป๊ะ แล้วก็มีวิตามิน E แล้วก็เป็น Super Moisturizing ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญมี SPF 50 PA ถึง 4 บวก และบอกว่ากันน้ำเราได้ทดลองใช้ไปแค่วันหนึ่ง แต่ว่าต้องเป็นการผสมเพราะว่ามันเข้มกับผิวปาล์ม คือในกล้องเนี่ยอาจจะดูเฮ้ยไม่เห็นเข้มแต่ความจริงคือมันเข้มนะคะ สีมันค่อนข้างจะเข้มเดี๋ยวมันจะปาดให้ดูเลยนะ นี่นะคะ ดูดิเห็นปะ สีเข้มมากเป็นสีน้ำตาลเลย แล้วนี่หน้าปาล์มนะ เห็นปะ เข้ม ฉะนั้นใครเป็นคนผิวเข้มน่าจะปลื้มนะคะ แต่ปาล์มรู้สึกว่าปาล์มรู้สึกเท่าที่ปาล์มใช้นะปาล์มรู้สึกว่า เขาเรียกว่าไงดีอะเนื้อดี เนื้อโอเคค่ะ แต่สีไม่โอเคสำหรับคนที่ผิวขาว ปาล์มไม่ได้ผิวขาวขนาดนั้นนะแต่ก็แบบโห เข้มเชียวเดี๋ยวมันจะลงไปที่หน้าให้ดูกันนะคะ ซึ่ง ระหว่างวันน่ะพูดตรงว่าเราคงไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะสำหรับวันนี้ หรืออาจจะออกไปกินหมูกระทะเดี๋ยวว่ากันอีกทีตอนเย็นๆอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยทุกคนสีมันเข้มแต่เหมือนพอปาดไปที่หน้าแล้วเหมือนจะไม่เข้มแต่ความจริงนะคะ มันเข้มนะตรงนี้มันมีไฟดวงใหญ่มากแล้วตรงนี้คือหน้าเหลืองมากอะหน้าเหลืองแบบ <laughs> โอเคแล้วก็ใช้พับนะคะ ในการตบๆลงไปนะจ๊ะอันนี้เป็นพับของแบรนด์ XIXI นะคะ หน้าเหลืองมากเลยอะเธอ คือในกล้องเนี่ยมันจะเห็นยังไงบ้างอะเพราะว่าตรงนี้มันมีไฟวงใหญ่มาก แล้วมันทำให้หน้าเหมือน ไบรท์ขึ้นกระจ่างใสขึ้น แต่ในความเป็นจริงอะทุกคนตอนนี้ปามรู้สึกว่าหน้ามันเหลืองมากเลยอะ ปามแบบไม่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยอะค่ะ เดี่ยวๆนะ เพราะว่า มันออกซิไดซ์แน่นอนสำหรับผิวปามที่เป็นคนเหงื่อเยอะนะคะ บางเบาค่ะ กลิ่นหอม มีกลิ่นน้ำหอมนะ กลิ่นหอม บางเบาแล้วก็ ปกปิดได้โอเค เกลี่ยได้โอเค แต่ว่ามีสิวตรงนี้เห็นปะคือแกเชื่อปะ ร้อยวันพันปีแกไม่เคยเห็นสิวฉันหรอก แล้วทีนี้เมื่อวานฉันไปงาน คอนเสิร์ตทัวร์ของคุณคิมนัมกิว น่าจะได้ดูไอ้นี่กันแล้วเนาะ คลิปเนาะ สิวขึ้น มาจากไหนไม่รู้ งงมาก วันธรรมดาไม่ขึ้นหรอกไอ้เหี้ย ขึ้นวันที่กูจะไปหาผู้ชาย แล้วแกคือใครเป็นแฟนคลับเขาอะไม่ได้ไปครั้งนี้อยากจะบอกพลาดมาก เพราะว่าเขาน่าจะมาครั้งเดียว ในประเทศไทย คือเขาบอกว่าจะมาอีก แต่ในความจะมาอีกของเขามันจะมาเมื่อไหร่ แก แล้วเนี่ยเขาเป็นแบบเขาก็อายุเยอะแล้วว่า40นิดๆแล้วอะนะคะ แต่ว่าในงานอะสนุกมาก เขาเป็นคนมุกเยอะมาก ตลกมาก หล่อมากๆ แกถ้าเห็นในรูป แกคิดว่าไม่ดูไม่หล่อเลยอะไรเงี้ย ตัวจริงคือสูง ยาว ผิวแบบผิวไม่ได้ขาว แต่ว่าเป็นคนแบบเนียนอะ หล่อมากอ่ะนี่ก็ตบไปนิดนึงคือตรง รอยที่มันเป็นรอยสิวจัดๆ มันก็บิวเพิ่มได้แหละ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะรอยสิวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก เป็นแบบมันใหญ่อะฉะนั้นแบบ มันก็อาจจะปกปิดไม่ได้ถึงเขาจะบอกว่าปาดปิดเป๊ะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้น ส่วน กระเนี่ย เห็นปะยังพอเห็นกระอยู่ คือถึงแม้ว่ากระปามจะไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่เนื่องจากว่ากระปามเนี่ยเป็นแบบจุดเล็กๆที่ มันวงกว้างนิดนึงอะค่ะ ฉะนั้น มันก็เลยจะ เห็นชัดนิดนึงค่ะ แล้วตรงนี้ปามไม่ปิดแล้วปามเอาแค่นี้พอ นะคะ แต่ปามรู้สึกว่าเนื้อมันบางมากอะเนื้อมันบางมันสบายผิว แต่ตอนนี้พอลงเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้เหลืองแบบเหลืองดีซ่านขนาดนั้นนะ แต่ก็เหลืองคือหมายถึงว่าเข้มกว่าผิวปาล์มไปสักประมาณครึ่งเฉดถึง1เฉดอะนะคะโอเคเดี๋ยวปาล์มจะไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเขากลับมาคุยกันอีกทีนึง ซึ่งเดี๋ยวทิ้งระยะสักนิดนึงก็แล้วกัน ตอนนี้เป็นเวลา 3:30 สักแบบทุ่มนึงหรือว่า6 โมงอะไรเงี้ย คุยกันอีกทีนึง ฝนฟ้าก็ขัดกำลังคะนองแล้วนะเนี่ย โอเคทุกคนก็ผ่านมาเป็นเวลาแบบ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้าของปาล์มเนาะที่ใช้รองพื้น BSC นะคะ บอกว่ารองพื้นเนื้อซาตินคุมมัน 12 ชั่วโมงปกปิด แล้วก็บางเบาสำหรับตัวปาล์มรู้สึกว่ามันบางเบาเลยนะคะเดี๋ยวพูดเรื่องสีก่อนเนาะตอนแรกสีมันดูน่ากลัวจริง แต่พอได้ใช้จริง ๆ ก็ไม่ได้ดูเหลืองจนน่าเกลียดอะเป็นว่าผิวขาวก็สามารถใช้ได้ปาล์มคิดว่าไอ้ความเหลืองตอนแรกเนี่ยพอมัน blend มันเกลี่ยแล้วมันคงแตกตัวทำให้สีมันโอเคนะคะ เท่าที่ลองดูเนี่ยโอเคมันเข้มกว่าหน้าปาล์มนิดหน่อยเล็กน้อยเท่านั้น แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ถือว่าคนผิวขาวที่ไปโทนเหลืองยังสามารถใช้ได้อยู่จนถึงผิวเข้มนะคะนั้นรองพื้นตัวนี้นะคะ ผิวเข้มผิวที่ประมาณ ผิวขาวเหลืองจนถึงผิวคล้ำผิวเข้มเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะ แล้วเนื้อบางเบากลิ่นหอมปกปิดโอเค แต่ว่าไม่ได้แบบปกปิดแบบ full coverage นะคะ ถือว่าปกปิดโอเคเลยเขาบอกว่าคุมมัน 12 ชั่วโมงแต่ปามใช้ไปแล้วปามรู้สึกว่ามันไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนะมันค่อนข้างที่จะแนบติดไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกหนักหน้าใด ๆ เลย คือโอเคมากๆเลย แต่ราคามันอาจจะสูงนิดนึงอะ69 บาทนะคะ 5 ml อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวปามก็ถือว่าโอเคนะคะ ใช้ได้เป็นรองพื้นใน 7-Eleven ที่ถือว่าโอเคนะคะสำหรับผิวปามแต่ถามว่าชอบไหมก็คงไม่ได้ชอบขนาดนั้น เพราะว่าด้วยเรื่องสีแต่ว่าถ้าเรื่อง เนื้อบางเบากลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเกลี่ยความเกลี่ยอะไรเงี้ยโอเคมากแล้วก็แนบชิดสนิทผิวผิวแห้งสามารถใช้ได้ผิวมันก็ยิ่งสามารถใช้ได้เลยนะคะ โอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ